แต่ผมจะเล่าให้ฟัง อีกนิดนึง อัดนอกเรื่องนิดนึงนะ และอย่างอื่นนะผมคงจะเล่าแบบไม่ต้องนอกเรื่องให้เสียเวลากันไปเลย อีกความเห็นหนึ่งของผมก็คือ ก็มันหลังจากที่ผมได้เลิกกับแฟนเก่าก็จริง หลังจากที่ผมได้เลิกกับแฟนเก่าไปแล้ว ชีวิตของผมไม่มีจุดหมายเลย มันไร้จุดหมายและว่างเปล่า แต่ผมจะพูดอีกความเห็นหนึ่งก็คือ เรื่องนี้เราปรีประนอมกันได้ แบบนี้ครับ <sighs> โอเคงั้น เราเหลือเราเหลือเวลาอีก น้อย อีกแค่นิดเดียวเอง เหลือเฟือ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ฟังแล้ว ตำนานเทพซาราทอสในเรื่อง Ghost Rider ภาคอเวจีพิฆาต ผมจะเล่าให้ฟังนิดนึง เตรียมตัวฟังได้เลย ซาราทอสเป็นทูตแห่งสวรรค์ ที่มีแต่จิตวิญญาณความยุติธรรม เขาถูกส่งมา เพื่อปกป้องโลกมนุษย์ของพวกเรา แต่เขาถูกล่อลวง และโดนจับตัว โดนจับตัว ลากลงไปสู่นรก ชีวิตบิดเบี้ยว ผิดเพี้ยน กลายเป็นบ้าไป ภารกิจของตนก็คือ ปกป้องผู้ผู้บริสุทธิ์อย่างพวกเราจึงผิดเพี้ยนและบิดเบี้ยวตามไปด้วย เขาจึงกลายมาเป็น ภูตนรกชำระแค้น ทูตนรก แต่ว่ามีผู้ชำระแค้นมันก็ ดีนะ แต่มันไม่ติดตลกนะ ตัวผมขอเรียกว่าภูตนรกชำระแค้นดีกว่า มันก็เข้าใจง่ายนะ โอเค ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ